So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยสี่สิบสี่ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยสี่สิบสี่ วันนี้ก็คือ เปิดเผยแล้วซีรีส์เรื่องที่ สาม ของมีนปิงก็คือ The Rebound Series เกมนี้เพื่อนายจริงๆค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะค่ะตอนนี้ทางวิวเขาก็ได้ออกมาเฉลยแล้วนะคะ ว่านักแสดงนำของ The Rebound Series เกมนี้เพื่อนายก็คือมีนปิงจริงๆค่ะทุกคน เรื่องนี้น้องมีนรับบทเป็นริว ส่วนน้องปิงรับบทเป็นเซน ตายแต่ตายพอเห็นที่เขาเฉลยปุ๊บพี่ชมถึงกับกรี๊ดลั่นเลยล่ะคะคุณขาก็จะไม่ให้กรี๊ดได้ยังไงล่ะคะในเมื่อซีรีส์แนวนี้เป็นแนวที่พี่ชมอยากดูมานานมาก อีกอย่างลูกเราเป็นนักกีฬาบาสอีฉันก็เลยเฝ้าใฝ่ฝันมาตลอดว่าจะได้เห็นลูกเล่นซีรีส์เกี่ยวกับกีฬาที่เขารักสักที ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงแล้วล่ะค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรื่องเนี้ย character ของพวกเขาจะต้องชัดอีกแน่ๆ เพราะมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวพวกเขามากจริงๆ คือแทบจะเล่นเป็นตัวเองเลยละมั้งพี่ชมว่า แล้วทุกคนดูโปสเตอร์ที่ทางวิวเขาปล่อยออกมาสิคะ แต่ละรูปคือเคมีเคใจของพวกเขาทะลุจอออกมากันเลยทีเดียว คือเคมีดี เคมีชัด เคมีฟ้าประทานมากๆเลยล่ะคะคุณขา แล้วแต่ละรูปคือดูคลั่งรักกันสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคน อาจารย์นี่ริวเซนหรือว่ามีนปิงกันแน่คะเนี่ยนี่มันโชคชะตาฟ้าลิขิตชัดๆ ชีวิตจริงคนพี่ก็ใส่เสื้อบาสเบอร์แปด คนน้องก็ใส่เสื้อบาสเบอร์เก้า ในซีรีส์ริวก็ใส่เสื้อบาสเบอร์แปด และเซนก็ใส่เสื้อบาสเบอร์เก้าเหมือนกัน โอ้ my god อะไรมันจะเป็นภาพทับซ้อนกันได้ขนาดนี้คะทุกคน คือพวกหนูจะเล่นเป็นตัวเองทุกเรื่องเลยเหรอครับ ตายแต่ตายยอมในสายตาอันแหลมคมของคน cast นักแสดงจริงๆ เพราะเขา cast มาได้ตรงกับ character สุดๆ เอาจริงๆ เรื่องเลขแปดเลขเก้าบนเสื้อบาสเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือคนเขียนบทเขาเขียนขึ้นมาให้ตรงกับตัวตนของมีนปิงก็ไม่รู้นะคะ เพราะเห็นครูโยบอกว่าเรื่องนี้เป็นพล็อตใหม่จะทำซีรีส์วายขึ้นมาให้เป็นมากกว่าซีรีส์วาย มันจะมีทั้งเรื่องความรักความฝันมีเพื่อนมีครอบครัว และมีมิตรภาพอีกด้วย แล้วนักแสดงทุกคนจะมีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองแต่จะเกี่ยวพันกัน คือถ้าพล็อตเรื่องเขาเขียนเอาไว้ก่อนแล้วมา cast นักแสดงทีหลังก็อาจจะมีการเพิ่มกิมมิคเกี่ยวกับตัวเลขบนเสื้อบาสเข้ามาทีหลังก็เป็นได้ค่ะทุกคน แต่ถ้าไม่ได้เพิ่มอะไรพล็อตเดิมเป็นตัวเลขนี้อยู่แล้วก็ถือว่าฟ้าลิขิตให้มีนปิงมารับบทนี้จริงๆว่าไหมคะ อืมว่าละที่ตอนนั้นเห็นเจ้าลูกชายอัพรูปนี้ลงที่สตอรี่ ไอ จี ก็นึกแล้วแหละว่าเรื่องใหม่จะต้องได้เห็นพวกเขาใส่ชุดนักเรียนแน่ๆและแล้วก็ได้เห็นจริงๆค่ะทุกคน ค่ะแค่ตัวโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาในวันเปิดตัวนักแสดงนำก็ทำให้เราสัมผัสได้ถึงความปังแล้วล่ะคะคุณขา เพราะแค่ปล่อยออกมาได้ไม่นาน แฮชแท็ก The Rebound Series X มีนปิงก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน X เลยล่ะค่ะทุกคน คือตอนแรกติดเทรนด์อันดับสามก่อนนะคะ พอติดเทรนด์อันดับสามปุ๊บครูโยเขาก็ได้ปล่อยรูปวันที่น้องทั้งคู่ไปอ่านบทครั้งแรก และตอนที่พวกเขาเวิร์กช็อปลงที่ X เพื่อเป็นรางวัลในการปั่นเทรนด์ให้กับ fan club ค่ะทุกคน อืมเคมีของพวกเขาดีตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปเลยนะคะพี่ริวกับน้องเซนเนี่ยค่ะหลังจากนั้นไม่นาน แฮชแท็ก The Rebound Series ก็พุ่งทะยานขึ้นไปติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน X เลยล่ะคะคุณขาพอติดเทรนด์อันดับหนึ่งปุ๊บครูโยเขาก็ได้โพสต์รูปพวกนี้ลงที่ X เพื่อเป็นการขอบคุณอีกครั้งค่ะทุกคนโอ้ยสองรูปแรกนะเป็นริวกับเซนนะคะ แต่สองรูปหลังเนี่ยมีนปิงชัดๆ บอกแล้วว่าเรื่องนี้พวกเขาเล่นเป็นตัวเอง แสดงเหมือนไม่ได้แสดงมีนปิงเป็นยังไงริวเซนก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะว่าไหมคะทุกคน อาจารย์จากไอไหนสู่พี่ทิวกับน้องกาย จากพี่ทิวกับน้องกายสู่ริวกับเซน คือตัวละครทั้งสามคู่และสามเรื่อง คือร่างอีโวของมีนปิงชัดๆ เพราะไม่ว่าเขาจะเล่นเรื่องไหนและเป็นตัวละครใด เขาก็ยังคงมีความเป็นมีนปิงอยู่วันยังค่ำแหละค่ะ แล้วโดยเฉพาะเรื่องนี้มองยังไงยังไงก็ใช่มีนปิงอยู่ดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แค่วันเปิดตัวนักแสดงเท่านั้นนะคะ ยังคึกคักและปังขนาดนี้ รอดูเลยค่ะว่าวัน on air จริงจะปังมากขนาดไหน พี่ชมว่าจะต้องปังจนฉุดไม่อยู่อีกเรื่องอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปนะคะ ว่าทางวิวและทางบริษัทออดิสเขาจะปล่อยความฟินอะไรของริวกับเซนออกมาอีก ตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะ ว่าเรื่องนี้จะ on air ทางช่องไหน แต่ที่แน่ๆมี on ทางแอปพลิเคชันวิวอย่างแน่นอน เตรียมสมัครวิวพรีเมียมรอกันได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องมีนของเราก็ได้รับถ้วยรางวัล The Most Favorite Actor สองพันยี่สิบสาม จากทางไทยอัปเดตแล้วนะคะทุกคน แม่ต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัลแรกในด้านการแสดงของหนูด้วยนะครับลูก ขอให้หนูได้รับรางวัลอีกเยอะๆเลยนะ และแม่ก็ขอให้หนูปังๆดังๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับคนเก่งค่ะ วันนี้เจ้าแป๋วน้อยของเราก็ได้ไปทำหน้าที่รีดของกรุงเทพคริสเตียนในงานจตุรมิตรครั้งที่ สามสิบ ด้วยนะคะทุกคน โอ้ยเวลาเจ้าเด็กเต้นรีดทีไร เป็นอะไรที่โคตรจะมีเสน่ห์เลยล่ะคะคุณค่ะ เอาจริงๆเรื่องมันเริ่มมาจากตอนที่เจ้าเด็กโพสต์ลงที่ X ว่าตอนนี้ลุ้นอย่างเดียว สกชนะเทพศิรินทร์ให้ได้ ถ้าได้ก็เจอกันรอบชิง ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว สกสู้ๆนะเพื่อน แล้ว fan club ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าถ้ากทเข้าชิงปิงปิงจะเต้นรีดโชว์ใช่ปะ แล้วน้องก็มาตอบ fan club ว่าได้เลยถ้าเข้าชิงนะ วันเสาร์ผมเต้นเลย และแล้วกทก็ได้เข้าชิงจริงๆค่ะทุกคน วันเสาร์น้องก็เลยได้มาเต้นหลีดตามสัญญานี่ล่ะคะคุณขา โอ้ยพี่กฤษคนจริงสินะในเมื่อพูดแล้วน้องก็รักษาคำพูดและทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้จริงๆ ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมารีวิวความปังความฟินของมีนปิงในวันเปิดตัวนักแสดงนำของ The Rebound Series เกมนี้เพื่อนายให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ